ค่ะนักเรียนคะ วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำให้นักเรียนใช้สมาร์ทโฟนในการเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Google Meet นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ Play Store นะคะ ถ้าใครใช้ของ Android นะคะ หรือถ้าใครใช้ โอ เอส ก็จะต้องเป็นของอะไรนะ อ่ะนักเรียนรู้กันอยู่แล้วนะคะ ครูจะแนะนำในตัวของ Play Store นะคะ ครูใช้ของ Android นะคะ นักเรียนเข้าไปตามครูเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเข้าไปที่ค้นหานะคะ นักเรียนพิมพ์เข้าไปว่า Google Meet นะคะ G O O G L E Meet นะคะ อ่า นะคะ มันจะขึ้นว่า Google Meet นะคะ นักเรียนเลือกตัว Google Meet เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เข้าไปเสร็จนะคะ มันก็จะให้เราทำการศึกษาข้อมูลนะคะ มันมีตัวไหนติดตั้งได้บ้าง อ่า มันก็จะมีคำว่าติดตั้งสีเขียวๆ นักเรียนก็กดติดตั้งนะคะ ปึ๊บ แล้วก็รอ รอดำเนินการนะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตใครแรงนะมันก็จะโหลดแอปแป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าใคร อินเทอร์เน็ตช้านะคะ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ หรืออินเทอร์เน็ตแรงแต่เครื่องเครื่องไม่แรง เครื่องเก่าก็จะใช้เวลาโหลดนานนิดหนึ่งนะคะ ก็ ความจุของ Google Meet นะคะ อยู่ที่ สิบสามจุดเก้าสาม เมกะไบต์นะคะ นั้นตอนนี้ครูโหลดได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วรอสักครู่นะคะ นักเรียนก็ทำการโหลดของ Google Meet นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนนะคะกัน ผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ ด้วยการมองเห็นหน้าแนะนำนะคะ การใช้ การเรียนออนไลน์ด้วย Google Meet นะคะ นักเรียนก็จะเห็นหน้าจอของครู ครูก็จะแนะนำให้นักเรียนเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet นี่แหละนะคะ ก็เดี๋ยว มาติดตามกันในครั้งหน้านะคะ แต่ทุกคนต้องทำการโหลด Google Meet ก่อนนะคะ ตอนนี้ครู ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละ ก็ ก็เร็วก็ถือว่าเร็วนะคะ ค่อนข้างค่อนข้างอยู่ระดับปานกลางนะคะ เครื่องของบางคนแรง อินเทอร์เน็ตแรงก็จะ ก็จะโหลดได้เร็วนะคะ ตอนนี้เครื่องครูหนักนะคะ เนื่องจากมีแอปพลิเคชันเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะช้านิดนึงนะแปดสิบแล้วค่ะ แปดสิบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าต่างกันนะคะ หน้าจอกันว่าถ้าโหลด Google Meet เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะได้แอปหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วในครั้งถัดไปนะคะครูจะส่งลิงก์ของ Google Meet ให้นักเรียนเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะพบกลุ่มกันในชั้นเรียนนะคะ ในครั้งหน้า อ่ะ ตอนนี้กำลังติดตั้งนะคะ โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วลงเครื่องแล้วนะทำการติดตั้งลงในเครื่องนะคะ เสร็จแล้วก็ติดตั้งสมบูรณ์นะคะ มันก็จะบอกเลยการติดตั้งสมบูรณ์นะคะ แล้วนักเรียนก็กดเปิดนะคะ ของครูเปิดอยู่ด้านล่างนะคะ ครูก็กดเปิดปึ๊บ อ่ะ มันก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Meet นะคะ เมื่อต้องการเริ่มเริ่มวิดีโอคอลด้วย Meet โปรดให้สิทธิ์เข้าถึงกล้องวิดีโอและไมโครโฟนของอุปกรณ์นะคะ เราก็กดต่อไปนะคะ เราก็อนุญาตค่ะนะอนุญาตให้ Meet บันทึกเสียงไหมอนุญาตนะคะอ่าตรงนี้เราก็จะมาอยู่หน้าของการประชุมนะคะ เราจะประชุมร่วมกันได้ก็ต่อเมื่อเรามีรหัสผ่านจากครูนะคะ ในครั้งหน้านะคะ ครูก็จะเอารหัสผ่านมาให้นักเรียนเข้าร่วมประชุมกัน เพื่อมาแนะนำว่าเราจะเรียนกันอย่างไร เราจะทำการบ้านกันตรงไหนอย่างไรนะคะ เราจะประชุมกันสักสัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้ง เดี๋ยวครูก็นัดหมายผ่านไลน์ก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนจะมีการประชุมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะอยู่กันที่หน้าจอนี้นะคะ แล้วถ้าเราออกไปในครั้งหน้านะคะ เราจะเข้ามานะคะ เราไปดูหน้าจอคอมกัน เอ่อ หน้าคอมพิวเตอร์คอม ข้างหน้าอะไรนะ หน้าจอของมือถือนะคะ มีดมาไหมเอ่ยอืมอ่ามาแล้วหาไม่เจอนะคะ มันจะมี Meet นะคะ M E E T Meet นักเรียนก็กดเข้าไปนะ ครั้งต่อไปที่เรามา มันก็จะเข้าหน้านี้นะคะอ่าสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ